คลิปนี้เกี่ยวกับโรงแรมที่อยู่ที่ภูเก็ตครับ เรื่องจริงจากปากคุณโอม อดีตพนักงานต้อนรับที่ภูเก็ตกับเหตุกับเหตุการณ์สุดสยอง บนชั้นสี่ที่ปิดตายครับ มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากห้องที่ไม่มีแขกพัก นี่คือสิ่งที่เขาได้พบเจอในค่ำคืนนี้ครับ เรื่องนี้คุณโอมบอกว่าเขาจะไม่กลับมาภูเก็ตอีกเลยครับ คุณโอมเนี่ยไปเจออะไร พร้อมแล้วเราไปรับฟังกันครับ
โรงแรมที่ผมทำงานอยู่เป็นตึกทรงไทยประยุกต์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมหน้าผา วิวสวยระดับร้อยล้านครับ แต่พนักงานเก่าแก่จะรู้กันดีว่า ถ้าไม่จำเป็น อย่าขึ้นไปชั้นสี่หลังเที่ยงคืน คืนนั้นเป็นคืนวันพุธที่เงียบสงัด แขกน้อยมาก ผมรับหน้าที่เฝ้าเคาน์เตอร์คนเดียว จนกระทั่งเวลาประมาณตีสองสิบห้า ไฟในลิฟต์แสดงตัวเลขว่ามันกำลังเคลื่อนที่ลงมาจากชั้นสี่ ทั้งที่ระบบมอนิเตอร์บอกว่าไม่มีแขกพักอยู่ชั้นนั้นเลยสักห้อง ติ้ง ประตูลิฟต์เปิดออก ความว่างเปล่าโชยมาพร้อมกับกลิ่น กลิ่นที่ผมไม่มีวันลืม มันไม่ใช่กลิ่นสาบหนูหรือกลิ่นท่อ แต่มันคือกลิ่นน้ำเค็มเน่าๆ ผสมกับกลิ่นคาวเลือด และกลิ่นดินโคลนที่อับชื้น เหมือนใครบางคนเพิ่งลากตัวเปียกๆขึ้นมาจากทะเล ผมพยายามปลอบใจตัวเองว่าท่ออาจจะแตก แต่แล้วโทรศัพท์ที่เคาน์เตอร์ก็ดังขึ้น กริ๊ง หน้าจอปรากฏหมายเลขห้อง สี่ศูนย์สี่ ผมตัวแข็งทื่อ ห้องนั้นปิดตายไปตั้งแต่ปี สองพันสี่ หลังจากเหตุการณ์คลื่นยักษ์ เพราะเจ้าของเดิมเสียชีวิตในห้องนั้น ผมตัดสินใจยกหูโทรศัพท์ขึ้นด้วยมือที่สั่นเทา สวัสดีครับ reception ครับ ปลายสายไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงซ่า ซ่า เหมือนคลื่นกระทบฝั่ง และเสียงหายใจคลืดคราด ที่ฟังดูเหมือนคนกำลังสำลักน้ำอย่างรุนแรง ก่อนจะมีเสียงกระซิบแหบพร่าเย็นยะเยือกลอดมาว่า หนาว ช่วยด้วย น้ำมันเต็มห้องไปหมดแล้ว ทันใดนั้น ไฟทั้งล็อบบี้กระพริบถี่ๆ และผมก็เห็นรอยเท้าเปียกโชก ค่อยๆ ปรากฏขึ้นบนพรมแดง เริ่มจากหน้าลิฟต์ เดินตรงมาที่เคาน์เตอร์ที่ผมยืนอยู่ทีละก้าว ทีละก้าว โดยที่ไม่มีตัวตนของคนเดินอยู่ตรงนั้นเลย เสียงฝีเท้าเปียกชื้นหยุดลงตรงหน้าเคาน์เตอร์ น้ำใสๆผสมโคลนสีดำ ค่อยๆซึมออกมาจากความว่างเปล่า หยดลงบนพื้น เสียงหายใจสำลักน้ำอยู่ห่างจากหน้าผมไม่ถึงคืบ แต่กลับไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น ผมหลับตาปี๋ สวดมนต์ทุกบทที่นึกได้ จนกระทั่งความเย็นยะเยือกนั้นจางหายไป แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นครับ พี่รปภที่เข้าเวรคู่กัน เดินเข้ามาทักหน้าตาตื่นว่า เฮ้ยโอม มึงปล่อยให้แขกขึ้นไปชั้นสี่ได้ไงวะ กูนั่งดูกล้องอยู่ เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ตัวเปียกโชก เดินวนไปวนมาอยู่หน้าห้อง สี่ศูนย์สี่ ผมขนลุกซู่ ยืนยันกับแกว่าไม่มีใครเช็คอิน และชั้นนั้นปิดไฟมืดสนิท สุดท้ายเราสองคนเลยต้องถือไฟฉายขึ้นไปตรวจสอบ เพราะกลัวว่าเป็นคนนอกแอบลักลอบเข้ามา ทันทีที่ประตูลิฟต์เปิดออกที่ชั้นสี่ อากาศข้างบนนั้นเย็นเฉียบผิดปกติ แอร์ไม่ได้เปิด แต่กลับมีไอเย็นเหมือนอยู่ในห้องแช่แข็ง ไฟทางเดินกระพริบติดติดดับดับๆตามจังหวะก้าวเดินของเรา แฉะ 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 เสียงรองเท้าบูทของพี่รปภกระทบพื้นพรมที่เปียกชุ่ม ใช่ครับ พรมทางเดินชั้นสี่ทั้งชั้นเปียกน้ำจนชุ่ม เหมือนมีใครเอาสายยางมาฉีดทิ้งไว้ ทั้งที่เพดานก็ไม่มีน้ำรั่ว เราเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าห้อง สี่ศูนย์สี่ ประตูไม้แกะสลักสภาพเก่าคร่ำครึ มีรอยคราบเกลือเกาะหนาแน่น พี่รปภพยายามใช้กุญแจสำรองไข แต่ลูกบิดกลับเย็นจัดจนแกต้องสะบัดมือออก ออม มึงฟังดิ แกกระซิบเสียงสั่น จากด้านในห้องที่ควรจะว่างเปล่า มีเสียงเหมือนคนกำลังตะเกียกตะกายอยู่กับพื้นไม้ เสียงเล็บแหลมๆครูดไปกับบานประตูจากข้างใน ครืด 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 มันเป็นเสียงที่แสดงถึงความทรมานอย่างถึงที่สุด ทันใดนั้น เสียงครูดเปลี่ยนเป็นเสียงทุบประตูอย่างบ้าคลั่ง ปั้ง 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 จนบานประตูสั่นสะเทือน น้ำเค็มสีโคลนเริ่มไหลทะลักออกมาจากช่องใต้ประตู ราวกับเขื่อนแตก ผมกับพี่รปภกระโดดถอยหลัง แต่แล้วสายตาผมก็เหลือบไปเห็นที่ช่องตาแมว มีนัยน์ตาสีแดงก่ำที่เส้นเลือดแตกซ่านกำลังจ้องเขม็งออกมาจากข้างในนั้น ตาคู่นั้นไม่มีเปลือกตา และมันกำลังร้องไห้ออกมาเป็นสายเลือด เปิดให้กู เปิดให้กู เสียงหวีดร้องดังสนั่นจนกระจกหน้าต่างทางเดินร้าว ผมกับพี่รปภไม่รอช้าครับ วิ่งโกยแหนบกลับไปที่ลิฟต์ แต่ทายสิครับว่าลิฟต์ที่เพิ่งขึ้นมากลับไม่ยอมทำงาน ตัวเลขชั้นค้างอยู่ที่เลขสี่และไฟในตัวลิฟต์ก็ค่อยๆ ดับลงทีละดวง
ความมืดสนิทเข้าปกคลุมชั้นสี่ในทันที มีเพียงแสงจากไฟฉายกระบอกเดียวในมือพี่รปภที่สั่นระริก ลำแสงเรียวเล็กสาดไปกระทบกับกำแพง ที่ตอนนี้เริ่มมี คราบตะไคร่น้ำและหอยตัวเล็กๆ เกาะติดขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ทั้งที่นี่คือโรงแรมหรูใจกลางเมือง พี่ ลิฟต์มันไม่เปิด ทำไงดีพี่ ผมตะโกนลั่นด้วยความสติแตก พี่รปภพยายามกดปุ่มฉุกเฉิน แต่ไม่มีสัญญาณตอบรับ ในความเงียบสงัดนั้นเอง เราเริ่มได้ยินเสียง บุ๋ม บุ๋ม เหมือนคนกำลังพ่นลมหายใจใต้น้ำ เสียงนั้นดังมาจากเพดานครับ พอเราเงยไฟฉายขึ้นไปดู หัวใจผมแทบหยุดเต้น บนฝาเพดานที่เปียกชุ่ม มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งในสภาพ ศพอืดพอง ผิวหนังขาวซีดจนยุ่ย เสื้อผ้าขาดวิ่นวิเศษปะการังติดอยู่ตามตัว เธอกำลังคลานอยู่บนเพดานเหมือนตุ๊กแก่ เส้นผมยาวเฟื้อยที่เปียกโชก ทิ้งตัวลงมาเกือบโดนหน้าผม หยด หยด น้ำจากตัวเธอหยดลงบนหน้าผม แต่มันไม่ใช่แค่น้ำ มันมีเศษทราย และกลิ่นเน่าเหม็นของซากสัตว์ทะเลพุ่งเข้าจมูก จนผมอยากจะอาเจียน มึงมาแทนที่กู น้ำมันหนัก กูลุกไม่ไหว เสียงนั้นไม่ได้ออกจากปากเธอ แต่ดูเหมือนมันจะดังก้องอยู่ในหัวของผม ทันใดนั้น ร่างบนเพดานก็ทิ้งตัวลงมาพรึบ พี่รปภผลักผมออกห่าง ร่างนั้นตกลงพื้นดังตุบ เสียงเหมือนถุงใส่น้ำขนาดใหญ่แตก กระดูกแขนขาของเธอหักผิดรูปจากการกระแทก แต่เธอยังไม่หยุด เธอค่อยๆบิดตัวกลับมา ใช้แขนที่หักนั้นตะเกียกตะกายลากร่างอืดผ่องเข้าหาเรา ผมกับพี่รปภตัดสินใจวิ่งไปที่บันไดหนีไฟที่อยู่สุดทางเดิน แต่พอเปิดประตูออกไป สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่บันไดคอนกรีต แต่มันคือความมืดมิดที่เต็มไปด้วยน้ำ น้ำทะเลสีดำสนิทไหลทะลักออกมาจากช่องบันไดหนีไฟ ราวกับคลื่นยักษ์ที่ย้อนกลับมาอีกครั้ง เราถูกน้ำซัดจนล้มลุกคลุกคลาน ในจังหวะที่ผมกำลังจะจมลงในน้ำสีดำสนิทนั้น มีมือซีดๆนับสิบมือพุ่งขึ้นมาจากพื้นพรมที่กลายเป็นโคลนตม พยายามฉุดลากขาของผมลงไปข้างล่าง เอาพวกมันมาอยู่กับเรา ทะเลแห้งมาอยู่ด้วยกัน เสียงโหยหวนนับร้อยดังก้องไปทั่วทางเดินที่มืดมิด ผมพยายามตะเกียกตะกายขวาขอบประตูไว้ แต่มือข้างหนึ่งของศพผู้หญิงคนนั้น ขวาเข้าที่คอเสื้อผมแรงมาก แรงบีบนั้นมหาศาลจนผมหายใจไม่ออก หน้าของเธอห่างจากผมแค่ไม่กี่นิ้ว ผมเห็นปลาตัวเล็กๆว่ายออกมาจากเบ้าตาที่คลวงโบ ในวินาทีที่เล็บคมๆของร่างนั้นจิกลงบนคอเสื้อผม ผมรู้สึกถึงความเย็นที่กัดกินเข้าไปถึงกระดูก น้ำทะเลสีดำที่ทะลักออกมาจากบันไดหนีไฟ เริ่มท่วมสูงจนถึงหน้าอก ผมสำลักน้ำรสเค็มปลาที่มีรสชาติเหมือนสนิมเหล็กและคาวเลือด พี่รปภหายไปในความมืด มีเพียงเสียงแกตะโกนร้องขอชีวิตที่ค่อยๆ จางหายไปใต้คลื่นทะเล ร่างอืดพองที่คร่อมตัวผมอยู่ เริ่มขยายใหญ่ขึ้น ผิวหนังที่เปื่อยยุ่ยของเธอค่อยๆ ปริแตกออก ลำไส้และเศษซากที่ดูเหมือนปลาที่เน่าเปื่อย ไหลทะลักออกมาใส่ตัวผม เธออ้าปากกว้างจนกรามค้าง ขยับเข้ามาใกล้หูผม แล้วกระซิบด้วยเสียงที่ดังเหมือนเสียงพายุ ทำไมพวกมึงถึงสร้างทับที่พวกกู ภาพในหัวผมแวบขึ้นมาแวบหนึ่ง ผมเห็นภาพผืนดินตรงนี้ก่อนที่จะเป็นโรงแรมหรู มันเคยเป็นสุสานเก่าแก่ของหมู่บ้านชาวเล ที่ถูกคลื่นสึนามิพัดกวาดหายไปจนหมด และทางโรงแรมได้มาสร้างทับพื้นที่ฝังศพนั้น โดยที่ไม่ได้ทำพิธีบอกกล่าวอย่างถูกต้อง วิญญาณเหล่านี้ไม่ได้ตายเพราะสึนามิอย่างเดียว แต่พวกเขาถูกขังไว้ใต้คอนกรีตของโรงแรมแห่งนี้ ผมรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย คว้าสร้อยพระที่ห้อยอยู่ที่คอ คือเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง ที่พ่อให้มาก่อนมาทำงานที่ภูเก็ต ผมกำเหรียญจนขอบโลหะบาดมือจนสิบเลือด แล้วแปะลงไปที่หน้าผากที่เน่าเปื่อยของร่างนั้นเปรี้ยง เสียงเหมือนไฟช็อตสลับกับเสียงกรีดร้องที่โหยหวนจนแก้วหูแทบแตก ร่างของเธอกระเด็นถอยหลังไป น้ำทะเลสีดำที่เคยท่วมทางเดินเริ่มหมุนวนเป็นน้ำวนขนาดใหญ่กลางโถงทางเดิน
มวลน้ำทั้งหมดหดตัวกลับเข้าไปในห้อง สี่ศูนย์สี่ อย่างรวดเร็ว ราวกับมีแรงดูดมหาศาล ผมรีบลุกขึ้น วิ่งไปที่ลิฟต์ที่ตอนนี้ไฟเริ่มกลับมาติดกระพริบเป็นสีแดง ประตูลิฟต์เปิดออกเอง แต่ด้านในลิฟต์กลับเต็มไปด้วยคราบเลือดที่เขียนไว้รอบผนังเป็นภาษาที่ผมอ่านไม่ออก ขณะที่ลิฟต์กำลังจะปิด ผมเห็นพี่รปภนั่งขดตัวอยู่มุมทางเดิน แกเอาแต่พึมพำว่า มองเห็นมันไหม ในน้ำมีตา ในน้ำมีตา ผมพยายามจะคว้ามือแกเข้าลิฟต์มาด้วยกัน แต่ทันใดนั้น มือขนาดมหึมาที่ดูเหมือนอุ้งเท้าของสัตว์ทะเลประหลาดโผล่ออกมาจากเพดาน แล้วรวบตัวแกหายวับขึ้นไปในฝ้า ตึง ลิฟต์กระชากตัวลงอย่างแรง ผมไม่ได้กดชั้น แต่มันกลับพาผมลงไปที่ชั้น บี สอง ซึ่งเป็นชั้นใต้ดินที่มืดมิด และปกติจะถูกล็อกไว้เสมอ เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก สิ่งที่รอผมอยู่ไม่ใช่ห้องเก็บของ แต่มันคือความลับวิปริตของเจ้าของโรงแรมที่ทำให้วิญญาณเหล่านี้ไปไหนไม่ได้ ประตูลิฟต์เปิดออกสู่ชั้น บี สอง กลิ่นเหม็นสาบศพคละคลุ้งจนผมแทบสำลัก แสงไฟสลัวจากในลิฟต์สาดไปเห็นพื้นทางเดินที่เต็มไปด้วยคราบเกลือและซากหอยขาบที่เกาะตามผนังคอนกรีตหนาเตอะ ชั้นนี้ไม่มีห้องพัก มีเพียงประตูเหล็กบานใหญ่เพียงบานเดียวที่เขียนว่า ห้องควบคุมระบบบำบัดน้ำ ผมเดินกระเพกเข้าไปตามทางเดินที่ชื้นแฉะ เสียงหัวใจเต้นโครมครามจนเจ็บหน้าอก เมื่อผลักประตูเข้าไป ผมก็ต้องทรุดตัวลงกับพื้น
ภาพที่เห็นคือแท้งน้ำขนาดมหึมาที่ส่งน้ำขึ้นไปใช้ทั่วทั้งโรงแรม แต่ในแท้งน้ำที่โปร่งใสนั้น มันเต็มไปด้วยโครงกระดูกมนุษย์นับสิบสิบร่าง ที่ถูกล่ามโซ่ตรึงไว้กับก้นแท้ง ตรงกลางห้องมีโต๊ะไม้เก่าๆ และรูปถ่ายของเจ้าของโรงแรมคนเก่าที่เสียชีวิตไปแล้ว บนโต๊ะมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่งเปิดค้างไว้ ผมหยิบขึ้นมาอ่านด้วยมือที่สั่นทะลุง วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ เราไม่สามารถกำจัดศพที่คลื่นซัดมาติดในเขตโรงแรมได้หมด ถ้าข่าวออกไป โรงแรมเราจบเหวแน่ ฉันตัดสินใจแล้ว จะฝังพวกมันไว้ที่ฐานราก ใช้พวกมันเป็นฐานรองรับความร่ำรวย และทำพิธีสะกดดวงวิญญาณให้เป็นข้ารับใช้ เพื่อเรียกแขกเข้ามาไม่ให้ขาดสาย ที่แท้ โรงแรมนี้ร่ำรวยมาได้เพราะวิญญาณผีตายโหงที่ถูกกักขังไว้ เพื่อให้เป็นตัวเรียกแขก ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเปียกๆนับสิบก็ดังขึ้นรอบตัวผม บรรดาวิญญาณที่ผมเห็นบนชั้นสี่ปรากฏตัวขึ้นในห้องนี้ พวกเขาไม่ได้จะทำร้ายผม แต่พวกเขากำลังชี้ไปที่วาล์วระบายน้ำหลักที่ถูกพันด้วยสายสิญจน์สีดำและลงอักขระแรงฉาน ปลดปล่อย พวกเรา เสียงกระซิบโหยหวนดังก้อง ผมเข้าใจทันที ผมคว้าขวานดับเพลิงข้างกำแพง จามลงไปที่สู้และผ้ายันสีดำนั่นสุดแรงเกิด เปรี้ยง ทันทีที่สายสิญจน์ขาดสะบั้น น้ำในแท้งก็เริ่มเดือดพล่าน เสียงหวีดร้องด้วยความสะใจดังกึกก้องไปทั่วชั้นใต้ดิน ร่างของเจ้าของโรงแรมในรูปถ่ายเริ่มบิดเบี้ยว และมีเลือดไหลออกมาจากตา ผมรีบวิ่งกลับเข้าลิฟต์ในจังหวะที่น้ำในแท้งระเบิดออกท่วมชั้น บี สอง ทั้งหมด ผมรอดออกมาได้ในสภาพสะบักสะบอม เช้าวันต่อมา โรงแรมถูกสั่งปิดชั่วคราว เนื่องจากระบบน้ำมีปัญหาอย่างรุนแรง แขกทุกคนเช็คเอาท์ออกทันที เพราะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า น้ำในห้องพักกลายเป็นน้ำเลือด และมีเส้นผมอุดตันตามท่อ พี่รปภคนนั้นไม่มีใครพบศพแกอีกเลย แต่ทุกวันนี้ ถ้าใครไปเดินแถวหน้าหาดป่าตองตอนตีสอง แล้วมองขึ้นไปที่ชั้นสี่ของโรงแรมที่ตอนนี้กลายเป็นตึกร้างไปแล้ว คุณจะยังเห็นร่างผู้หญิงตัวเปียกโชก ยืนจ้องมองลงมาที่ทะเล เพื่อรอใครบางคนกลับไปอยู่เป็นเพื่อนเธอ คุณโอมลาออกจากงานวันนั้น และไม่เคยเหยียบไปภูเก็ตอีกตลอดชีวิต
เมื่อวานเป็นอะไร เมื่อวานเป็นไรเดอร์ ไรเดอร์เจอผีโคตรน่ากลัวเลย วันนี้ลงใต้ครับผม ภูเก็ต เป็นเรื่องเล่าของคุณโอม เป็นนามสมมุติครับ เป็นโครงสร้างจากเรื่องจริงเลยอ่าแต่ก็เปลี่ยนชื่อเป็นนามสมมุติครับ เป็นนามสมมุติ ความน่ากลัวเป็นไงครับ ขอกระโหลกให้กับเรื่องนี้เลยครับ เจอผีที่โรงแรมเนี่ย ผีโรงแรมภูเก็ตห้อง สี่ศูนย์สี่ ครับ ใดๆก็คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม คุณโอมเจอมาหนักมาก สรุปแล้วรปภเสียชีวิตนะ ตอนแรกผมคิดว่าจะต้องเป็นผีที่ถูกเอ่อถูกสึนามิแน่ๆเลย ปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่ผีสึนามิอย่างเดียว เขาปลูกทับ โรงเอ่อโรงแรมเนี้ยปลูกทับสุสานเก่าด้วย แล้วก็เอาร่าง ที่ถูกน้ำซัดมา ไม่รู้จะเอาไปไหน เอามาเก็บไว้ชั้น บี สอง อีก โอ้โห เรื่องราวแบบสลับซับซ้อนสุดยอดมากเลยครับผม ถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องเล่าเหมือนเดิมครับ ใครมีเรื่องเล่าส่งมาที่เบิร์ดพาหลอนในแฟนเพจได้เลยครับ มีเรื่องก็ส่ง รายละเอียดมา เดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นคลิปแบบนี้ เอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ตอนคลิปสุดท้ายของการเปิดคลิปล่าท้าผีนะ